Easy go.
สวัสดีท่านผู้ชมท่านนะครับผม วันนี้ก็อยู่ช่อง DIZ TV นะ <coughs> อ่ะ มาสอนบั๊กด่านไมน์คราฟนะ บั๊กนี้ เป็นบั๊กดำดินนะ เหมือนเดิม แต่บั๊กนี้มันจะไม่สามารถขยับได้ อ่ะ ผมมาเล่นกับบอทนะ อ้าว ไม่มี ไม่ไม่ไม่ โอเค เน็ตกาก <laughs> ขออภัยด้วยนะว่าเน็ตไม่แรง อ่ะ อันนี้เราก็ เราไปอยู่ฝั่งนี้นะ ฝั่งแดงผู้ต่อต้านนะ โอเค ตอนแรกเราก็ นี่ ตอนแรกก็ รอ ปรับปุ่มเหมือนเดิมนะ สองปุ่ม บั๊กนี้จะยิงทะลุได้แน่นอน แต่ถ้าบอทเห็น บอทมันรู้อ่ะ เหมือนเหมือนรู้ว่าเราอยู่ข้างล่างไง แต่คนจริงๆไม่เห็น นี่ปรับปุ่มเหมือนเดิมนะ เนี่ยปุ่มกระโดดหมอบเนี่ย ปรับเป็นกดค้างหมอบเหมือนเดิมที่ผมสอนไปแล้ว โอเคก็กระโดดแล้วนั่งโอเคนะ เดินลงไป เสร็จละ เสร็จละ แค่นี้แหละ แล้วก็แบบเปลี่ยน มา ไม่เปลี่ยนหรอก ปกติเนี่ยแหละ แล้วก็ผมแค่ไปตั้งค่าหุ่นเฉยๆ โอเค เพิ่มหุ่นอะไรพันธมิตรเนี่ย นี่นะมันจะมายืนตรงนี้เลยแหละ เรียงเรียงกันเป็นตับเลย นี่ แต่เราไม่สามารถเดินไปไหนได้เนี่ยมันติดอยู่ข้างแถวนี้นะ บั๊กนี้ก็เป็นบั๊กดำดินที่อยู่ในฐาน อ่า แนะนำนะ ต้องใช้ปืนทะลุเกาะ ถ้าไม่ทะลุเกาะก็อันนี้ก็ได้เนี่ย กระสุนทะลุ กระสุนเกาะเนี่ย ก็เวลายิงก็จะแบบทะลุเลย จะแรงมาก นัดเดียวก็จ่อได้เลย โอเค นั่นบั๊กนี้ก็เฟี้ยวแรงกระแทกขึ้น อ่ะดูนะ ถ้าสมมุติพกธรรมดา อันนี้คือมันไม่ได้เจ็บอะไรเลยนะ แต่ถ้าเรากระสุนเกาะนะ เดี๋ยวดูนะ นี่ มันจะเป็นแบบนี้ ถ้ากระสุนเกราะข้อดีมันจะเป็นอย่างนี้ โอเค เราก็ได้คุณสมบัติของกระสุนเกราะไป โอเค เราจะทำใหม่อีกทีนะ อ่า เราก็ มาทำให้ดูอีกครั้งนึงนะ นี่กระโดดนั่ง แล้วก็เดินขึ้นไปตรงบันได ถ้ามันไม่เข้าเราก็เดินมาจนตรงนี้ นี่นะนี่ เดินมาประมาณตรงนี้ ชึบ ชึบ ยังยัง เป็นสเต็ปมันนะ นี่เข้าแล้ว ก็ประมาณนี้นะที่เดิม เคนี่ก็ประมาณนี้ ถ้าเวลาเราเข้าไปอยู่ข้างใน ถ้าเป็นบอทมันจะเห็น มันจะแบบรู้นะ ว่าเราจะอยู่แถวนี้ แต่ถ้าเป็นคนมันไม่รู้ อ่า ก็บั๊กนี้ก็จัดว่าเด็ดนะ อ่ะ ก็คลิปนี้ก็จบกันไปเพียงเท่านี้นะ สอนบั๊ก ด่านไหมครับ ครั้งที่สองนะ อ่ะ เราก็จบเพียงเท่านี้ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และอย่าลืมกด อย่าลืมไปติดตามแฟนเพจเรากันได้นะ โอเค บั๊กนี้ก็ ขอเพียงเท่านี้นะ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้า
Surprise, motherfucker.